โอ้หมดแล้วโคตรหมดเลย นี่นะครับพายุโคตรแรงมาก ตกสนั่นเลยอ่ะวันนี้ โอ้ ตกหนักเกิน นี่ครับ เล่นต้นไม้บ้านผมโค่นไปแล้ว สะเดาไม่เหลือแล้ว โอ้ยหนูกลัวไหมน้ำ
ฝนตก
ไม่รู้สิกลัว
ไม่รู้สิ
กลัว เพราะว่าต้นไม้ล้มแล้วมันทับบ้าน
อ๋อ ต้นไม้ล้มต้นไม้ล้มเสียงดังไง
ตึ้ง
ตื้มเลยเหรอ
ไม่ตึง
<laughs> ไหนพาไปชี้ต้นไม้ล้มตรงไหน พาพี่ไปชี้กันดิ เร็วเร็ว ตรงไหนนู่นน่ะ หายเดินนำไป
นี่
ที่เห็นอยู่ตอนนี้เพิ่งจะเบานะปกติหนักมาก เดี๋ยวก็หยิบกล้องมาถ่ายให้ทัน ถ่ายไม่ทันจริงๆครับผม โคตรหนักดูลมดูลม นี่ถือว่าเบาแล้วนะเมื่อกี้หนักกว่านี่มัน 3-4 เท่าอ่ะ ต้นไม้ล้มไม่เหลือเลยอ่ะ หรือแบบหนักจริงๆอ่ะ เล่นก็ชุ่มฉ่ำชุ่มเกิน บ้านผมนะพออยากให้ตกไม่ตกพอมันไม่อยากให้ตกตกดีจังอ่ะ แต่เล่นแล้วชุ่มฉ่ำไปเลยอ่ะ ชุ่มไม่ชุ่มอ่ะต้นไม้ล้มแล้วอ่ะ เหนื่อยอีกแล้ว แล้วเวลาตัดไม้กันอีกแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าโดนบ้านใครบ้างหรือเปล่าหรือว่าไงนะครับเราต้องมาดู ต้องรอฝนหยุดก่อนแล้วก็มาดู ดูนะครับ อ๋อเราฝนตกขนาดนี้ น่าจะชุ่มฉ่ำกันมากแล้วใครที่ไม่ได้ชุ่มฉ่ำบ้างครับ จังหวัดไหนไม่ได้ตกมากแต่ลพบุรีหนักอยู่วันนี้ พอได้เนี่ยพอได้เนี่ย วันนี้เอาเรื่องเลยลพบุรี น่าจะชุ่มทั่วลพบุรีอ่ะ เหนื่อยอีกแล้วได้เวลาตัดไม้อีกแล้ว นี่คือสภาพความเสียหาย หนักอะ ลมที่มึงรื้อทำใหม่พังภายในวันเดียว ไม่ใช่ดิพังภายในชั่วโมงเดียว หมด แต่ก็ยังดีนะที่ไม่โดนบ้านใครเขารอดไปได้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ครับสภาพความเสียหาย <laughs> ดีนะไม่ไปบ้านโก
ดีไม่ไปบ้านพี่โกนะ
รอดรอด
ต้น ตรงนี้ก็ฟันนะเสร็จ
เดี๋ยววันนี้ก็คงจัดการนะครับ
เออตา
เอาออกนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายมันถ่ายแบบฉุกเฉิน
นี่ไม่เป็นไรต่ำ
หนัก แต่ก็ยังค่อยชั่วนะมัน ไม่พลาดบ้านตะโกอะ หนักจริงแต่วันความโชคดีที่ไม่พลาดบ้านเขา ก็เลยไม่เสียหายอะไรเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะต้องตัด ก็ ถ่ายแบบฉุกเฉิน คอนเทนต์นี้แบบฉุกเฉิน เดี๋ยวผมพาไปดูสภาพโชคดีอย่างหนึ่งคือ ไม่ไปโค่นทับแต่บ้านแถวนู้นโชคดีจริงๆแสดงไปหมดเลย
ทับอะไรบ้าเรา
ไม่รอดครับผมไม่ทับ คราวนี้รอดรอด
บ้านไอ้น้อยก็อันเทศถอนรากถอนโคนนั่นน่ะ
หัวแรงจริงอ่ะ
บ้านตอนนี้ก็พังหลังคาพังไว้กี่แผ่นนู้นน่ะ
โอ้โห รอบนี้หนักอ่ะหนักจริง
อ๋อโค่นเลยไงน่ะ
โอ้โหไม่มีรากอะไร
มันบิดหักอารมณ์มันมาแล้วมันม้วนปึ๊กเดียว
ม้วน ดีรถมาก่อนพ่อผมจอดพุ่งไปนู่น
รอดไปนี่จอดนู้นนี่เลยรอดไปได้
ครับ
รอดรอดรอด
ก็บินนั่นน่ะ ไหนอ่ะเนี่ย
ไม่เหลือเลย <laughs> ลมที่พ่อผมอุตส่าห์รื้อทำความสะอาดพังภายในแป๊บเดียวไม่ถึง20 วิ แล้วพายุก็มาจังหวะ ก็เนี่ยครับสภาพความเสียหาย ก็ ถ่ายให้ดูก่อนว่าวันนี้ฟ้าแรงไม่กล้าถ่ายเยอะยังกลัวๆอยู่ ยังไม่กล้าหยิบโทรศัพท์ออกไปถ่ายก็ เดี๋ยววันนี้รอดูอีกทีครับว่าจะเอาไงออก ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู ขอบคุณครับ